สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนางเป็นคนเก่ง มากเป็นคนที่แบบว่าจริงๆนางมีความมั่นใจในตัวเองและนางก็มี potential ในการทำงานเยอะมากแต่ว่านางดันเข้าไปอยู่ใน culture ที่เขาไม่ชมกัน เป็นที่ทำงานที่แบบว่าไม่ชม ฉันจะมาเล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันก็คือแบบว่าฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนางเป็นคนเก่ง มากเป็นคนที่แบบว่าจริงๆนางมีความมั่นใจในตัวเองและนางก็มี potential ในการทำงานเยอะมากแต่ว่านางดันเข้าไปอยู่ใน culture ที่เขาไม่ชมกัน เป็นที่ทำงานที่แบบว่าไม่ชมกัน ยังไงเนี่ยพัดลมเป็นที่ทำงานที่แบบว่าเขาไม่ชมกันคือทำงานดีก็แค่อ๋อผ่านอะไรแบบเนี้ยทำงานไม่ดีก็ว่าให้แก้แก้แก้อะไรเงี้ยแต่คือทำงานดีไม่มีการชมมันเกิดขึ้นเลยทำให้ self-esteem เพื่อนฉันต่ำมากฉันเจอเพื่อนครั้งล่าสุดในสภาพที่มันแบบเหมือนซอมบี้ที่แบบว่า แค่กูชมมันว่าเก่งมากมึงแค่เนี้ยคือแบบชีพร้อมจะร้องตลอดเวลาจนแบบ เป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างคือสำคัญมากกับการทำงานที่แบบว่าถ้าสังคมการทำงานเป็นสังคมที่ทำให้เราแบบ self-esteem สูงขึ้นอ่ะ มันจะง่ายต่อคนที่แบบอยู่ในองค์กรมากคือเพื่อนฉันอยากลาออกตลอดเวลา จากคอมเมนต์คือโดนกันเยอะมากไม่น่าเชื่อว่าในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่า ภาระทางจิตใจของแต่ละคนหนักมากเลย คือจะบอกว่าหลายๆคนโดนกด self-esteem ลงด้วยเนื้องานที่ตัวเองไม่ถนัดหรือว่าทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานจริงๆเราไม่ได้ผิดนะคะที่เราแบบทำได้ไม่ดีในส่วนนั้นเพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนที่เราไม่ถนัดจริงๆก็ได้แต่ว่า บางคนบอกว่ามันขาดความมั่นใจในทุกเรื่องของชีวิตไปเลย คือรอบนี้โทรศัพท์เนาะรอบที่แล้วพัดลมแป๊บนึงเดี๋ยวมา วิธีการเรียก self-esteem กลับมาข้อแรกยอมรับก่อนว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่า self-esteem เราจะลดลงไปได้ขนาดนั้นมันใช้เวลาดังนั้นการดึงกลับมาใช้เวลาเหมือนกัน ทีนี้ กลับไปทำสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขสิ่งที่เคยทำได้ดี ทำไปเรื่อยๆกับสิ่งที่ตัวเองเก่งเดี๋ยวมันกลับมาเอง self-esteem
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ